ได้อ่างทองตัวหนึ่ง
นะฮะ
เดี๋ยวถ่ายรอบๆก่อน
อันนี้ confirm ความอร่อยแวะได้นะครับลาบทอดก็อร่อยเผื่อหิวนี่ผมบิวทุกคนหิวนะ
เดี๋ยวจะพาชมรอบๆก่อนนะครับ ไปโจตรงเลยมัน
หิวแล้วทานได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเลยไปไป
วันนี้นะฮะก็เส้นทางนะครับที่เข้าสู่งานก็ได้รับการดูแลนะครับจากพี่ๆตำรวจของเรานะครับพี่ๆจากสำนักเทศกิจนะครับมีพี่พยาบาลจากศูนย์บริการของกรุงเทพมหานครนะครับเขตพระนครมาดูแลพวกเรากันด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคน
ไปโยรอบนอกก่อน เอารอบนอกก่อน ไปขออนุญาตกลองด้วย มาดูครับ ในข้างหลังนะครับ ดูบรรยากาศข้างๆก่อนครับ
enjoy กับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงนะครับซึ่งเป็น
นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ
หนึ่งในนโยบายนะครับที่จะทำให้พวกเราได้มีความสุขนะครับของท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับโดยที่เราจัดนะฮะเป็น สิบสอง นโยบายของท่านผู้ว่านะครับเกิดขึ้นนะครับโดยความร่วมมือของสมาคมผู้ประกอบภาพยนตร์ไทย หอภาพยนตร์กลาง
ดูบรรยากาศ
กลางแปลงแห่งประเทศไทยนะครับจัดขึ้นตลอดสุดสัปดาห์นี้ของเดือนตุลาคมนี้นะครับไปจนถึงวันที่
ข้างๆมา
สิบเก้า พฤศจิกายนนะฮะจัดฉายในสถานที่เจ็ดแห่งนะครับที่เป็นไอคอนของกรุงเทพมหานครตลอดเจ็ดสุดสัปดาห์นะครับมีภาพยนตร์ให้ชมกันมากกว่า ยี่สิบสอง เรื่องเลยนะฮะวันนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่ดีมากเพราะเป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะฮะของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทำให้
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟครับตรงนี้
พวกเราได้รู้จักกับดาราบูนะฮะท่านหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ไปสร้างชื่อในวงการฮอลลีวูดแล้วนะครับหลายคนก็คงจะจำเขาได้นะฮะนั่นก็คือคุณโทนี่จากหนังใน